ไอห้อง blower ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถูกไหม
ยกยังไงก็ได้
เราสามารถจะยกตัวนี้ได้แล้ว blower ยกได้ดัง
ได้หมดเลย
นั้นห้องนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ห้องนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน ห้องนี้เนี่ย มันโดยกำหนดโดยขนาดท่อนี่ถูกไหม
อืม
ท่อนี้นั้นเนี่ยพอดีห้องปั๊มตัวนี้เห็นไหมปั๊มตัวนี้มันยกสูงอยู่แล้ว
อืม
นั่นคือแจ็คพอตเลย
อืม
แปลว่าอาคารตัวนี้เลยไม่น่ามีปัญหา
อืม
เราสามารถจะยกได้อีก ดังนั้น อาคารนี้น่าจะไม่มีปัญหา
อืม
คือใช้แบบโยธาเดิมได้ ถูกไหม
อาจจะขุดนิดหน่อยขุดให้คานมันต่ำนิดหน่อย
อาจจะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะนิดหน่อยหรืออาจจะไม่เลย แต่ที่แน่คือโดนตรงนี้เลยเนี่ยสองอาคารสองตัวเนี้ยไม่รอด
จมอยู่แล้วนี่จมเป็น70 เซนน่าจะได้
ใช่ให้ดูว่าจมเท่าไหร่ ประมาณ50 เซนแต่จริงแล้วมันต้องมากกว่านั้นเพราะมันต้องมีกำแพงกันถูกไหมขึ้นมาอีกโอเคดังนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ contour เราเนี่ย มีปัญหาเลยเพราะว่าเห็นไหมว่า จะปรับยังไงตอนนี้คำถาม ถูกไหมมันตอนนี้มันเหมือนมันนูนๆต่ำๆอะไรเงี้ยตอนนี้ประเด็นคือเราจะทำยังไงกับมัน
ปรับเรียบอย่างเดียว ปรับให้มันเป็นบ่อแล้วบ่อมันแน่นอย่างนั้นนะ คุณจุลัดบอกจะมายกสูงอะไรมันยกไม่ได้ยกมันเป็นก้อนมันเหอะจะไปยกไงอ่ะ
โอเค คำถามคือตอนนี้เราจะให้จุดไหนเป็นจุดอ้างอิงแล้วปรับ ถูกไหม ตอนนี้เราใช้จุดไหนเป็นจุดที่บอกว่าระดับ ในใช้ในการอ้างอิงในการปรับไง
จุดสูงอ่ะต้องเติมดินอย่างเดียวอ่ะอย่าไปทางออกทางออกแล้วเป็นเรื่องอ่ะ
โอเคแล้ว
ทางออกน้ำฝนจะไหลหลากมันจะหลายอย่างไม่ดีหลายอย่าง
โอเคแล้ว
ทำให้มันสูงไว้ดี
สูงไว้แล้ว นั้นพี่ฝากนะฝากหน้างานหน่อยนะช่วยดูหน่อยนะว่าจุดไหนจะปรับ โดยใช้ตัวเนี้ยไปเป็นไฟล์อ้างอิงไว้เดี๋ยวพี่ก็ให้ นะที่จะทิ้งไฟล์ไว้ให้ แล้วเลือกการปรับมาเลย แต่ระวังให้ดีว่าตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าอาคารเนี้ยยังไงก็จมดังนั้นเนี่ยจะปรับยังไงก็ตาม
จมอยู่แล้ว